มาอีกแล้วเราสะบักสะบอมอีกแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ พบกับช่อง I am Ploy พาร์ทวันนี้พลอยพาทุกคนมาทำสีผมกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่พลอยพักผมมาประมาณ สอง เดือนได้นะคะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเปลี่ยนสีใหม่แล้วนะคะทุกคน ผมพลอยสภาพตอนนี้ก็ก็ยังมันก็ยังทำได้อยู่แหละ เดี๋ยวทุกคนไปรอดูกันเลยดีกว่าว่าพลอยเนี่ยจะใช้สีของอะไรแล้วก็ใช้สีอะไรนะคะ วันนี้พลอยใช้ของแบรนด์ Nigao อีกแล้วนะคะ ตัวแรกที่พลอยจะพูดถึงก็คือ Nigao Maxx Light นะคะ เป็นครีมฟอกผมนะคะ ยี่ห้อแรกในไทยเลยนะคะทุกคน มียอดขายมานานเกือบ เก้า ปีนะคะ สังเกตได้เลยพวกตามร้านทำผมเนี่ย เขาจะเลือกใช้ Nigao Maxx Light เนี่ย เนื้อครีมเขาดีมากๆเลยนะคะ ฟอกรอบเดียวเนี่ยคือได้ความสว่างถึง แปด ระดับเลยนะคะพลอยจะใช้ตัวเมื่อกี้คู่กับ Developer ประมาณอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนสีที่พลอยจะลงวันนี้นะคะ เป็นสีชมพูพาสเทลนะคะ เป็น พี พี จุดศูนย์หนึ่ง Pastel Pink นะคะ ไม่รู้ว่าพลอยจะทำสีออกมาได้ประมาณนี้ไหม เดี๋ยววันนี้มารอลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะทุกคนเป็น Nigao Hair Treatment Guardian นะคะ ตัวนี้พลอยจะใช้ตอนที่ก่อนฟอกสีผมนะคะ มันจะช่วยปกป้องผมเนี่ยที่โดนทำร้ายจากการฟอกสีผมเนี่ยช่วยได้เยอะเลยตัวนี้ นี่ เดี๋ยวเราไปเริ่มแบ่งผมกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้พลอยไปทำให้ผมพอหมาดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ก่อนที่จะฟอกสีผมกันนะคะชโลมไปเยอะๆเลยนะคะทุกคน ผมจะได้ไม่เสียเนาะไม่แห้ง ก่อนที่เราจะฟอกสีผมกัน แค่ทาไปก็รู้สึกว่าผมสุขภาพดีแล้วอะตอนนี้ก็ไปแบ่งผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทาตัวทรีทเมนต์ตัวนี้แล้วด้วยนะคะ พร้อมที่จะฟอกสีผมกันแล้ว เดี๋ยวพลอยให้ดูนะคะว่าพลอยเนี่ยแบ่งผมประมาณไหนนะแบ่งผมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปผสมตัว Nigao Maxx Light นะคะ แล้วก็ตามด้วย Developer หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลิ่นแอมโมเนียเนี่ยจะน้อยมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เนื้อครีมก็เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวพลอยเริ่มฟอกกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มทำจากช่อนี้ก่อนเนาะ แต่ช่อสองช่อเนี้ยพลอยจะไม่ทำนะคะ เพราะว่าสีผมเนี่ยสว่างอยู่แล้ว นี่ เดี๋ยวเริ่มช่อนี้กันเลยนะคะ นี่ปาดไปเลยนะคะทุกคน สีเนี่ยตัวฟอกจะได้เข้าสู่ผมเราโดยตรงนะคะ ดูดิสีสว่างขึ้นไวมาก เนี่ยเดี๋ยวเปรียบเทียบกับผมที่ยังไม่โดนตัวฟอกนะคะ ยังไม่ถึงสามนาทีเลยมั้ง เนี่ย ดูดิ ดูสีดิ สว่างไวมาก นี่ นี่นะคะ ทาตรงช่วงโคนผมเลย เห็นไหม หมดแล้วเราสะบักสะบอมอีกแล้วทุกคน <laughs> นี่ช่วงโคนผมนะคะ โอเค เริ่มช่อต่อไปดีกว่า โอเคค่ะ ทาไปได้เลยนะคะ พยายามแบะๆออกแบบนี้นะคะ สีเนี่ยจะได้เข้าไป ข้างหน้าพลอยฟอกสีผมเสร็จแล้วนะคะ นี่ตัวนี้เก็บแล้ว สีเริ่มสว่างแล้ว เดี๋ยวม้วนเก็บกันเลย จะได้เริ่มช่อหลังกันนะคะ ชึบ โอเค เหลืออีกสองช่อทุกคน สู้ ปึ๊บ โอเค ช่อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเริ่มที่ช่อสุดท้ายกันเลย ดูดิสีสว่างไวมากๆอะ เปรียบเทียบช่อที่แบบทำเสร็จแล้วกับช่อที่ยังไม่ได้ทำอะ สีสว่างโคตรไว โอเคทุกคนเหลือช่อสุดท้ายแล้ว คือตรงน้องหน้าม้าของเรานะคะ ปาดไปเลย ชุ่ม อื้อหือ โอเคเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งผมไว้ประมาณสัก สามสิบสี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปล้างกัน ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน สีสว่างขึ้นมากๆ แต่พลอยคิดว่าเดี๋ยวจะทิ้งไว้อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ไปล้างผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พลอยว่าสีเนี่ยค่อนข้างสว่างแล้วแหละ จะฟอกแค่รอบเดียวพอนะคะ ว่า เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยฟอกผมฟอกสีมาเยอะมากๆ เดี๋ยวสภาพผมเนี่ยจะแบบจะรุนแรงต่อผมเกินไปนะคะ ก่อนที่พลอยจะมาลงสีนะคะ พลอยจะลงตัวนี้ก่อน Nigao Hair Nutrient Leave On Aqua นะคะทุกคน ตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะ เอาไว้ใช้ตอนก่อนที่ผมเราอ่ะจะโดนความร้อนก็ดี ก่อนจะหนีบผมจะอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้พลอยจะเอามาใช้ก่อนที่พลอยจะทำสีผมกันนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเหมือนกัน นี่จะเป็นเนื้อแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราชโลมที่ผมกันเลยนะคะ กลิ่นดีมาก มันรู้สึกเฟรชอะทุกคน มันใช้ได้ทั้งตอนเราผมเปียกผมแห้งนี่ใช้ได้หมดเลยนะคะ ยิ่งทำให้ผมเราอะสางง่ายขึ้นด้วยทุกคน ไม่ได้มีผลต่อการทำสีนะคะ ว่าสีสีที่เราทำไปจะไม่ตรงปกสีจะเพี้ยนสีจะไม่ติดอะไรเงี้ยไม่มีผลเลย เดี๋ยวเราไปผสมสีกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเริ่มลงสีกันเลยนะคะ เป็นสี Pastel Pink Blossom นะคะ พี พี จุดศูนย์หนึ่ง ตัวสีเขาอะมันจะเป็นสี pastel pink เลยใช่ไหมคะทุกคน แต่ผมเราเนี่ยบางจุดอะมันยังติดส้มติดอะไรอยู่อย่างเงี้ย ก็อาจจะออกสีชมพูพีชพีชนะคะ ไม่ได้ชมพูแบบพาสเทลอ่อนเลย เดี๋ยวเราเริ่มผสมกันเลยนะคะ เทจนหมดหลอดนะคะ เราก็ใช้ Developer ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีเริ่มเข้าที่แล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยขอเริ่มลงจากโคนก่อนนะ ค่ะ ช่วงโคนผม ตอนนี้พลอยก็น่าจะย้อมครบแล้วแหละทุกคน ข้างหลังพลอยว่าพลอยเก็บหมดแล้วนะ ไม่น่าจะมีตรงไหนละ เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ อืม แต่ตอนนี้สีมันก็เริ่มออกแล้วแหละ แต่เดี๋ยวเรา รอสัก สี่สิบห้า นาที แล้วก็เดี๋ยวจะไปล้างกันนะคะ ทุกคนพลอยไปล้างผมมาเรียบร้อยแล้ว สีโคตรสวย นี่ขนาดกัดไปรอบเดียวนะคะ สังเกตได้จากพวกโคนเนี่ยโคนผม สีสว่างมากๆทุกคนใช้ developer ไปแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เอง เนี่ย สีสว่างมากๆอ่ะ ขนาดช่วงปลายพลอยที่แบบยังส้มๆอยู่อ่ะ แต่สีติดแบบนี้ก็คือยังสวยมาก จะออกชมพูพีชๆเห็นไหม เดี๋ยวพลอยขอตัวไปเป่าผมให้แห้งแล้วจะมาโชว์สีชัดๆกันอีกทีนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนฝีมือพลอยยังพอใช้ได้ไหมเอ่ย ข้างหลังพลอยว่าสีน่าจะสม่ำเสมออยู่นะ น่าจะโอเคอยู่ เทคนิคที่เราคิดว่าทำให้สีผมเนี่ยสม่ำเสมอแม้กระทั่งการฟอกหรือว่าการย้อมสีเนี่ย ก็คือลงมันให้มันเยอะๆ ให้มันทั่วๆนะคะ เวลาเราฟอกอะเราก็แบบถูอย่างเงี้ย ให้มันซึมเข้าแบบว่าเส้นผมทุกเส้นนะคะ ก็คือเราไม่รู้ว่ามันจะสม่ำเสมอไหมอะไรเงี้ย แต่เน้นว่าเออมันท่วมไว้ก่อน มันชุ่มไว้ก่อน ผมชุ่มอะไรเงี้ย ฟอกทางการฟอกแล้วก็ลงสีเนี่ยให้ชุ่มไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Nigao นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ทำผมทั่วไปนะคะ หรือใครที่ยังไม่สะดวกที่จะเดินทางไปซื้อต่างๆ กลัวโควิดหรืออะไรอย่างงี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้ตาม Shopee หรือ Lazada นะคะ สามารถ search ไปได้เลย มีหลากหลายราคาให้เพื่อนๆเลือกนะคะ สำหรับพลอยสีนี้ก็คือสีชมพูพาสเทลนะคะ เป็นสี pastel pink นี่ ถ้าใครอยากสีที่แบบเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ควรฟอกผมให้สว่างพอสมควรนะคะ แปดถึงสิบ ระดับนะคะ สีผมเนี่ยน่าจะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอ่ะมีข้อสงสัยตรงไหน หรือว่าอยากแนะนำอะไร หรืออยากให้พลอยทำสีผมแบบไหน ทำสีอะไร สามารถเม้นมาพูดคุยด้านล่างได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พลอยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย